โอเค Have you finished?
ชูอยู่ใน เนี่ยเนี่ย วันนี้นูว่า
Sit down.
O S A N O
อ๋อ ไม่ใช่ทุกคนสอง Sit down. Sit down, sit down. อ๋อทุกคนสองอันนี้
S
สองอันนี้
U
ไม่ใช่ไม่ใช่
A U G S
ไม่
U
อะไรนะคะ มี
S N F S O
หนึ่ง
U
รักสองหก สาม
นี่เสร็จแล้ว แล้วก็ตามด้วยหมูเด้ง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 หมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้งน่ารักไหม โอเคดีมาก ต่อไปอะไร ติ๊กติ๊ก เออ เก่งมากลูกเก่งมาก
ตอนนี้ตัดเส้นแล้วนะ
อืม เหมือนมีเพชรตา
ศรีราชาเมืองน่าอยู่เมืองน่าเที่ยวนะคุณฌอน โอเคนะ มีอะไรมั่งอ่ะ
เต่านางหลาเกี้ยวพลาสี
อืม
แล้วก็
กองข้าว
ก็กองข้าว
อันนี้ข้าวหลำงานกองข้าว
ใช่
อืม มีปะการัง มีปลา มีเต่าเขาอนุรักษ์เต่าด้วยนะศรีราชา
อืม
เออมีเรือในทะเล มีเกาะ
มีหอย
มีเกาะลอย
มีพญานาค
ศาลากลางน้ำ นี่มีสวนเสือพญานาค มีพระแล้วก็บ้านเมือง
พญานาค
ใช่ไหม อืม สวยสวยเลิศเลิศ เดี๋ยวจะไปแข่งพรุ่งนี้เนอะ
อืม
เยี่ยมมากเลยนะ อันนี้เป็นงานสำเร็จแล้ว สี ชอล์กเด็กอนุบาล อายุหกขวบนะครับ